ครับ สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพระเนื้อดินนะครับ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อย อายุการสร้างก็ หกสิบสาม ปีโดยประมาณนับถึงปัจจุบันนะครับ ครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ น่าใช้ น่าใช้ น่าบูชานะครับ นะครับ ค่านิยมในการเล่นหานะครับ เขาจะแบ่งสีเนื้อแบ่งพิมพ์ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ไม่ถนัดนะครับ ไม่ชำนาญเลยนะครับ รู้แต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์โดยทั่วๆไปสีเนื้อธรรมดาเนี่ย ค่านิยมยังเดี๋ยวนี้ราคาก็อยู่หลักหลักร้อยนะครับ หลายๆร้อยจนถึงหลักพันนะครับ แต่ถ้าพิมพ์พิมพ์นิยมเนื้อหายากๆ โอ้แพงครับ แพงเลยครับ ครับ เป็นพระดีที่น่าใช้นะครับ ครับ ถ้าพี่ท่านใดมีพระแบบนี้ก็ลองอดูเช็คพิมพ์นะครับ เช็คเนื้อว่าเป็นเป็นที่นิยมราคาสูงหรือเปล่าอีกทีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ